มันคือวันแห่งประวัติศาสตร์ วันที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรได้ยกกำลังพลขึ้นที่ชายหาดนอร์มังดี ในขณะที่ทหารราบมากมายกำลังต่อสู้อย่างดุเดือด บนชายหาดที่ชโลมไปด้วยเลือด เครื่องบิน ซี สี่สิบเจ็ด Skytrain ได้บินตรงเข้าไปในแนวลึกของฝ่ายศัตรูเพื่อไปทำภารกิจที่เสี่ยงตาย เครื่องบินหลายร้อยลำบินตรงเข้าไป และมีอยู่ลำนึงได้ถูกฝ่ายนาซีเยอรมันโจมตีจนเกิดความเสียหายอย่างหนัก ไฟที่ลุกท่วมไปทั่วเครื่องบิน ทหารมากมายอยู่ในความตื่นตระหนก จนกระทั่งมีไอ้กบฏไร้ศีลธรรมคนหนึ่งหัวเราะขึ้นมาโดยความสะใจ ก่อนที่จะตะโกนไปทั่วเครื่องบินว่าพวกเรากำลังจะตายในไม่ช้า และได้กระโดดลงจากเครื่องบินอย่างไม่มีความลังเล และเรื่องราวของแอนตี้ฮีโร่ในสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในใจกลางสหรัฐอเมริกาที่รัฐอาคลาโฮมา ในแถบที่ชนบทที่สุด เจคแมกนิสได้เกิดมาในครอบครัวเกษตรกรทั่วไป แมกนิสมีประสบการณ์ในการล่าสัตว์และตกปลากินเองตั้งแต่อายุสิบขวบ พร้อมกับกิจกรรมชายแท้มากมายทำให้แมกนิสมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าเด็กทั่วไปในช่วงอายุเดียวกัน จนกระทั่งในช่วงเข้าสู่มัธยมปลายแมกนิสได้กลายเป็นนักอเมริกันฟุตบอลของทางโรงเรียนและทำผลงานได้ดีเป็นอย่างมาก และเขาก็ยังทำงานเสริมเป็นนักดับเพลิงฝึกหัดอีกด้วย และด้วยความบ้าพลังของแมกนิสในแถบชุมชนของเขา เขามักจะถูกเรียกว่าผู้ที่ไม่กลัวสิ่งใดและทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ชัยชนะมา จนกระทั่งสงครามโลกที่สองได้ปะทุขึ้น สหรัฐอเมริกาเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้กระโดดเข้าไปในสงครามนี้ และแมกนิสก็เป็นหนึ่งในชาวอเมริกันนับหลายหมื่นคนที่เต็มใจสมัครเข้าไปรบในกองทัพ ซึ่งความจริงแล้วแมกนิสไม่ได้มีความรู้สึกรักชาติอะไรหรอก แต่ว่าพอตอนนั้นเขาได้ไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทและทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่งจนเกือบปางตาย และเพื่อไม่ให้ตำรวจมาตามจับเขาได้ เขาจึงใช้กองทัพและสมรภูมิรบเป็นที่หลบซ่อนนั่นเอง หลังจากที่แมกนิสสมัครเข้าไปในกองทัพ ด้วยนิสัยที่ไม่ได้ชอบความธรรมดาและแสวงหาความท้าทายอยู่ตลอดเวลาทำให้แมกนิสไม่ได้เข้าร่วมกับทหารราบทั่วไป แต่กลับเข้าร่วมในหน่วยพลร่มที่เพิ่งจะถูกสร้างได้ไม่นาน และกำลังอยู่ในช่วงทดลองยุทธวิธีการรบอยู่นั่นเอง ซึ่งเขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของหน่วยพลร่มที่ ห้าศูนย์หก และด้วยนิสัยที่มุทะลุและชอบโมโหร้ายของแมกนิสทำให้เขามักจะก่อปัญหาในค่ายทหารอยู่บ่อยๆ และมักจะไม่เชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาการทำให้การฝึกซ้อมของหน่วยมักจะผ่านไปได้แบบไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ ชื่อเสียงของแมกนิสดังกระฉ่อนไปทั่วทั้งหน่วย จนมีคนตั้งฉายาให้ว่าไอ้ตัวปัญหา แต่ถึงอย่างนั้นยุทธวิธีการรบของหน่วยพลร่มมันแตกต่างกับทหารราบทั่วไป เพราะยุทธวิธีของทหารพลร่มคือเจาะเข้าไปในแนวลึกของฝ่ายศัตรูและเข้าไปทำภารกิจเสี่ยงตาย ทำให้หน่วยนี้จะมีการฝึกซ้อมที่โหดหินและเข้มข้นมากกว่าทหารทั่วไป ซึ่งแม้ว่าเจคแม็กนิสจะเป็นตัวปัญหาในค่าย แต่ด้วยความมุทะลุและร่างกายที่แข็งแรงของเขาทำให้เขาเป็นหนึ่งในสิบทหารที่มีความโดดเด่นมากที่สุด แต่เรื่องที่เขาเป็นคนที่โมโหร้อนและชอบมีปัญหาชกต่อยกับทหารในค่ายก็ยังเป็นปัญหาทำให้เจคแม็กนิสถูกส่งไปยังส่วนลึกที่สุดในค่ายทหาร ซึ่งบริเวณนั้นเต็มไปด้วยโคลนและบ่อขยะ เป็นส่วนที่ไม่มีใครอยากจะย่างกายเข้าไป ซึ่งแม็กนิสได้อยู่อาศัยร่วมกับทหารอีกสี่คนที่ถูกเรียกว่าเป็นตัวปัญหาเหมือนกัน ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งห้าคนกลายเป็นกลุ่มก้อนของตัวปัญหาที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เดียวกันนั่นเอง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่คิดผิดหรือเปล่าที่ให้คนกลุ่มนี้มาอยู่รวมตัวกัน เพราะด้วยความชอบและนิสัยที่คล้ายๆกันทำให้ห้าคนนี้ได้อยู่ร่วมกันและเริ่มสนิทมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นครอบครัว ผู้คนในค่ายทหารที่เห็นห้าคนนี้มักจะเดินไปไหนต่อไหนด้วยกันและมักจะแน่นแฟ้นในความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก จนถูกเรียกว่าพวก Dirty Five หรือว่าไอ้พวกตัวสกปรกทั้งห้าเพราะพื้นที่ที่ห้าคนนี้อาศัยอยู่เป็นส่วนที่สกปรกที่สุดในค่ายทหารนั่นเอง และเมื่อตัวปัญหามากขึ้นพร้อมกับแม็กนิสที่ได้กลายเป็นหัวโจกในครอบครัวตัวสกปรกนี้ก็ทำให้คนในค่ายเริ่มรู้สึกอึดอัดและไม่ชอบคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก จนมีคำร้องเรียนไปถึงผู้บังคับบัญชาการให้ปลดไอ้พวกนี้ออกไปจากกองทัพเพราะมีแต่จะสร้างความเสื่อมเสียให้กับสหรัฐอเมริกาเสียมากกว่า แต่ทางผู้บังคับบัญชาการกลับมีความเห็นที่ต่างออกไป เขามองว่าที่ทหารหลายคนมองว่ากลุ่มของแม็กนิสเป็นตัวปัญหาก็เพราะว่าทหารทุกคนที่อยู่ในค่ายนี้ยังอยู่แผ่นดินอเมริกาและยังไม่ได้ไปเจอสมรภูมิรบจริงๆที่อยู่ในทวีปยุโรป หากว่าทหารทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้ไปรบที่ยุโรปเมื่อไหร่พวกเขาจะต้องรู้สึกดีใจแน่นอนที่ได้มีคนแบบพวกแม็กนิสอยู่ในฝ่ายตัวเองด้วย และในที่สุดวันนั้นก็มาถึง ทหารอเมริกาได้บินข้ามทวีปไปยังประเทศอังกฤษเพื่อเข้าร่วมกับสมรภูมิรบในทวีปยุโรป และกลุ่มของแม็กนิสที่ตอนแรกมีเพียงแค่ห้าคนและมีชื่อว่า Dirty Five ก็ได้มีสมาชิกหลายคนเข้ามาอยู่ร่วมด้วยจนกลายเป็น Filthy Thirteen หรือว่าไอ้สกปรกทั้งสิบสามใช่แล้วหน่วยของแม็กนิสมีสมาชิกเพิ่มมากถึงสิบสามคนเลยทีเดียวและแต่ละคนก็มีความบ้าที่เหมือนกันด้วยโดยมีเจคแม็กนิสเป็นหัวโจกของหน่วยนี้นั่นเอง ซึ่งภายในไม่กี่วันภารกิจยกพลขึ้นหาดนอร์มังดีก็กำลังจะเริ่มขึ้น หน่วยของแมกนิสได้ซ้อมกระโดดร่มอย่างเอาเป็นเอาตาย และในการซ้อมนั้นหน่วยของเขาก็ได้เสียเพื่อนไปบางคนจากการฝึกซ้อมเนื่องจากร่มชูชีพไม่ทำงาน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถสั่นคลอนพวกตัวสกปรกทั้งสิบสามคนได้ โดยนิสัยที่มีความทะเยอทะยานรักความท้าทายและเสี่ยงตายอยู่ตลอดเวลาหน่วยตัวสกปรกทั้งสิบสามก็ยังเต็มใจที่จะเป็นพลโดดร่มโดดเข้าไปในแนวลึกของฝ่ายศัตรูเช่นเดิม ซึ่งในช่วงเวลาที่อยู่ประเทศอังกฤษหน่วยของแมกนิสก็ยังสร้างเรื่องก่อปัญหาในค่ายอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งมีเรื่องชกต่อยสบถด่าคนไปทั่วและที่หนักที่สุดพวกเขาดันไปหยิบระเบิดไปฝังอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อทดลองเล่นระเบิดแบบแผลงๆทำให้หน่วยลาดตระเวนและทหารในค่ายของประเทศอังกฤษเกิดความตื่นตระหนกเป็นอย่างมาก ซึ่งหน่วยของแมกนิสก็ได้ถูกผู้บังคับบัญชาจับกุมและลงโทษอย่างรุนแรงแต่ก็ไม่ได้ถูกเอาไปจับขังคุกหรือส่งกลับบ้านแต่อย่างใดเพราะอีกไม่กี่วันภารกิจเสี่ยงตายที่นอร์มังดีก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ทำให้หน่วยตัวสกปรกทั้งสิบสามรอดตัวไปจากการเล่นพิเรนในครั้งนั้น และในที่สุดวันแห่งการชี้ชะตาก็ได้มาถึงแล้ว เวลาห้าทุ่มของวันที่ห้ามิถุนายนปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หน่วยพลร่มของแมกนิสได้รับภารกิจในการบุกเข้าไปในนอร์มังดีในเขตพื้นที่ของประเทศฝรั่งเศสที่กำลังถูกนาซีเยอรมันยึดครองอยู่โดยภารกิจของหน่วยพลร่มคือการบุกเข้าไปในทุ่งนอร์มังดีและตรงไปยังคลองดูฟระเบิดสะพานทุกแห่งที่ใช้ข้ามคลองให้สิ้นซากก่อนที่จะยึดสะพานหลักเพียงหนึ่งเดียวให้เป็นของฝ่ายสัมพันธมิตร และตรึงกำลังไว้รอจนกว่าทหารจากชายหาดนอร์มังดีเข้าไปสมทบ และนั่นคือภารกิจทั้งหมดของหน่วยพลร่มซึ่งเป็นภารกิจที่เสี่ยงตายสุดขีด แม้ว่าหน่วยพลร่มทุกคนจะถูกฝึกมาเป็นอย่างดีรวมถึงครอบครัวตัวสกปรกทั้งสิบสามคนด้วย เมื่อถึงสถานการณ์จริงและวันจริงที่จะต้องทำภารกิจในฐานะที่พวกเขายังเป็นมนุษย์อยู่ พวกเขาก็ยังมีความวิตกกังวลซึ่งแมกนิสก็ทราบถึงสภาพจิตใจของทหารในหน่วยเป็นอย่างดี เขาจึงได้เรียกทหารในหน่วยมารวมตัวกันก่อนที่จะตัดทรงผมโมฮอคและทาสีดำสลับกับสีขาวไปทั่วใบหน้า ซึ่งแม้ว่ามันจะดูประหลาดแต่แมกนิสก็กล่าวออกมาโดยเสียงที่หนักแน่นว่า พวกเราอยู่ในแผ่นดินของอินเดียแดง เรามีจิตสำนึกและจิตวิญญาณของนักรบ แน่นอนว่าในสงครามพวกเราอาจจะต้องสูญเสียพี่น้องและครอบครัวของพวกเราไป แต่ในสนามรบและในฐานะนักรบจงทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ และถึงแม้ว่าจะตายก็จงตายอย่างภาคภูมิ คำพูดของแมกนิสได้สร้างขวัญกำลังใจให้กับหน่วยพลร่มเป็นอย่างมาก ก่อนที่หน่วยทหารที่ตัดทรงผมโมฮอคและทาหน้าดำทั้งตัวจะก้าวขึ้นไปบนเครื่องบินและตรงไปยังสมรภูมิรบด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมทันที ท้องฟ้ายามค่ำคืนในประเทศอังกฤษช่างดูสดใสและปลอดโปร่งเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเวลาผ่านไป ยี่สิบ นาที ควันดำก็เริ่มพวยพุ่งขึ้นมากลางท้องฟ้า ซึ่งนั่นก็คือควันจากการระเบิดจากปืนต่อต้านอากาศยานที่อยู่บนภาคพื้นดิน พวกเขาได้มาถึงชายแดนของประเทศฝรั่งเศสแล้ว และเครื่องบินของแมกนิสก็ได้ถูกโจมตีเข้าอย่างจัง จนเกิดความเสียหายเป็นอย่างมาก เกิดเพลิงลุกท่วมไปทั่วทั้งลำ และด้วยความกลัวหรืออะดรีนาลีนที่สูบฉีด ทำให้แมกนิสเผลอหัวเราะออกมาด้วยความไม่รู้ตัว เขารู้แล้วว่าความตายกำลังจะมาถึงแล้ว ก่อนที่จะสั่งให้ทหารพลร่มทุกคนกระโดดร่มลงไปทันที แม้จะยังไม่ถึงพื้นดิน แต่หน่วยของแมกนิสก็ยังถูกกำจัดไปมากมาย เกินครึ่งโดยซ้ำ ภาพที่แมกนิสเห็นคือเพื่อนของเขาถูกยิงตายกลางอากาศต่อหน้าต่อตา ทำให้เขารู้แล้วว่าในสมรภูมิครั้งนี้มันคือความตายที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ จนกระทั่งแมกนิสได้ลงมาถึงภาคพื้นดินอย่างปลอดภัย และได้พยายาม regroup ทหารทุกคนให้กลับมารวมตัวกัน และจากการเรียกรวมพลกันมาสักพัก หน่วยพลร่มที่ยังเหลือรอดชีวิตอยู่ ก็มีอยู่ราวๆ สี่สิบ คน ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังคลองดูฟ เพื่อทำภารกิจต่อทันที หน่วยของแมกนิสได้ระเบิดสะพานซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกระทั่งไปถึงสะพานหลัก พวกเขาก็สามารถยึดสะพานหลักเอาไว้ได้ เพราะที่แห่งนั้นมีทหารนาซีเยอรมันประจำการอยู่ไม่เยอะมาก แมกนิสได้สั่งให้หน่วยพลร่มทุกคนขุดสนามเพาะและตั้งป้อมปราการอยู่ที่สะพานหลักนี้ให้ได้หนาแน่นมากที่สุด เพราะแม้ว่าตรงนี้จะไม่มีทหารนาซีเยอรมันเยอะเท่าไหร่ แต่สิ่งที่กำลังจะตามมาย่อมเป็นงานใหญ่อย่างแน่นอน เพราะในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ที่ชายหาดนอร์มังดี ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรกำลังบุกขึ้นหาดมาด้วยความดุเดือด และถ้าหากว่าทหารฝ่ายสัมพันธมิตรยึดชายหาดได้แล้วล่ะก็ ทหารฝ่ายนาซีที่อยู่ประจำหาดก็ต้องถอยร่นลงมา มายังสะพานหลักแห่งนี้ และหน่วยของแมกนิสที่กำลังรออยู่ก็ต้องได้ปะทะกับทหารนาซีเยอรมันแน่ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถยึดหาดนอร์มังดีได้ และทำให้ทหารนาซีถอยร่นลงมายังคลองดูฟ ซึ่งฝ่ายนาซีเยอรมันก็รู้อยู่แล้วว่าหน่วยของแมกนิสได้ยึดสะพานหลักไว้ พวกเขาได้ส่งจดหมายมาเพื่อขอให้หน่วยของแมกนิสยอมแพ้ต่อพวกเขาซะ เพราะพวกเขามีมากกว่า เจ็ดร้อย คน ในขณะที่แมกนิสมีเพียงแค่ สี่สิบ คนเท่านั้น ซึ่งแมกนิสก็ได้ส่งจดหมายตอบโต้กลับไปยังฝ่ายนาซีเยอรมัน โดยแมกนิสกล่าวว่าพวกเราทั้งหมดจะไม่มีวันยอมแพ้ แต่ถ้าหากทหาร เจ็ดร้อย คนของนาซีอยากจะยอมแพ้ต่อพวกเขา พวกเขาก็ยินดี ซึ่งหลังจากที่ฝ่ายนาซีเยอรมันได้รับข้อความของแม็กนิสก็ทำให้เขาเดือดดาลเป็นอย่างมาก ก่อนที่ทหารฝ่ายนาซีเยอรมันเจ็ดร้อยนายจะเคลื่อนกำลังพลมายังคลองดูฟ และได้เข้าปะทะกับหน่วยของแม็กนิสที่มีเพียงแค่สี่สิบคนเท่านั้นซึ่งหน่วยของแม็กนิสและทหารฝ่ายนาซีเยอรมันก็ได้เข้าปะทะกันอย่างดุเดือดในขณะที่แม็กนิสอยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบมากกว่า พวกเขาได้ขุดสนามเพาะและตั้งฐานทัพในการป้องกันเป็นอย่างดีพวกเขามีทั้งปืนครกปืนกลและระเบิดทำให้การป้องกันของแม็กนิสเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและหลังจากการปะทะนานกว่าสามวันสามคืนจนในที่สุดหน่วยกำลังเสริมจากฝ่ายสัมพันธมิตรที่อยู่ในชายหาดนอร์มังดีก็ได้เข้ามาสมทบและชนะในสมรภูมินั้นไปได้ในที่สุดและนาซีเยอรมันก็ถูกจับเป็นเชลยศึกเป็นจำนวนมากด้วย ชื่อเสียงของหน่วยพลร่มโดยเฉพาะเจคแม็กนิสโด่งดังเป็นอย่างมากจากความกล้าหาญและความบ้าดีเดือดของเขาทำให้แม็กนิสได้เข้าร่วมกับสมรภูมิมากมายหลายแห่งและชื่อเสียงของหน่วยพลร่มจากฝ่ายสัมพันธมิตรก็ยังดังไกลไปถึงฝ่ายนาซีเยอรมันถึงความโหดเหี้ยมความบ้าดีเดือดและความมุทะลุของพวกนี้ด้วย ในฐานะของฝ่ายนาซีเยอรมันหน่วยพลร่มจากฝ่ายสัมพันธมิตรโดยเฉพาะหน่วย Filthy Thirteen ที่ถูกก่อตั้งโดยเจคแม็กนิสเป็นที่โด่งดังถึงความโหดเหี้ยมและสร้างความเกรงกลัวให้กับฝ่ายนาซีเยอรมันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อได้รับรู้ว่าสมรภูมิไหนมีหน่วยของแม็กนิสเข้าร่วมด้วยฝ่ายอักษะก็จะเกิดความกังวลอยู่ไม่น้อย และแม็กนิสก็ยังเป็นทหารพลร่มที่โดดร่มมากถึงสี่ครั้งและยังมีชีวิตรอดกลับมาเล่าเรื่องราวของตัวเองในสงครามโลกครั้งที่สองด้วย เขาได้เหรียญกล้าหาญมากมายจากทางฝรั่งเศสและหน่วย Filthy Thirteen ก็ได้กลายเป็นตำนานของฝ่ายสัมพันธมิตรจากบุคลิกของพวกเขาที่ดูเหมือนนักเลงข้างถนนเหมือนกุ้ยนิสัยเสียซึ่งมันแย่ถึงขนาดที่ว่าทางกองทัพของสหรัฐอเมริกายังไม่อยากจะส่งพวกเขาไปยังสนามรบเลย และหน่วย Filthy Thirteen ก็ได้ถูกเขียนขึ้นมาเป็นหนังสือที่บอกเล่าประวัติการผจญภัยของหน่วยนี้และถูกเล่าขานเป็นตำนานของฝ่ายสัมพันธมิตรเรื่อยมา